เคยเป็นกันไหมครับ เวลาที่ต้องทำงานกับข้อมูลเยอะๆ แล้วรู้สึกเหมือนกำลังจะจมอยู่ในกองเอกสารมหึมา วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือตัวหนึ่งจาก Google ที่ชื่อว่า NotebookLM ครับ ซึ่งอาจจะเป็นผู้ช่วยวิจัยส่วนตัวที่จะเข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำงานกับข้อมูลของเราไปเลยก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน นักวิจัย หรือคนทำงานทั่วไป ปัญหานี้เป็นอะไรที่คลาสสิกมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ ข้อมูลเต็มไปหมด ทั้งไฟล์เอกสาร ลิงก์บนเว็บ โน้ตที่จดไว้ก็กระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง วันนี้เราจะมาหาทางออกจากความวุ่นวายนี้กันครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าเรามีผู้ช่วย เอ ไอ ส่วนตัวที่ไม่ใช่แค่ช่วยจัดระเบียบเอกสารนะ แต่ยังสามารถทำความเข้าใจข้อมูลทั้งหมดของเราได้อย่างลึกซึ้งอีกด้วย นั่นแหละครับ คือคอนเซปต์ของ NotebookLM ที่อยู่เบื้องหลังก็คือ Gemini โมเดล เอ ไอ ที่ล้ำที่สุดจาก Google นั่นเอง แต่ว่าความพิเศษของ NotebookLM ไม่ได้อยู่แค่ความฉลาดนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดเลย คือมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า grounded เอ ไอ ครับ พูดง่ายๆก็คือ เอ ไอ ตัวนี้จะตอบคำถามโดยอ้างอิงจากเอกสารที่เราใส่เข้าไปเท่านั้นเลย ไม่มีการออกไปหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเองมั่วๆ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าทุกคำตอบที่ได้มา มันเชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์วิธีคิดที่ง่ายที่สุดก็คือ ให้ลองนึกภาพว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญส่วนตัว ที่แบบอ่านเอกสารทุกหน้าทุกบรรทัดของเรามาหมดแล้ว และพร้อมที่จะตอบทุกคำถามเกี่ยวกับข้อมูลชุดนั้นโดยเฉพาะเลย นี่แหละครับคือหัวใจหลักของ NotebookLM คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะสอนผู้เชี่ยวชาญคนนี้ได้ยังไงคำตอบคือ ง่ายนิดเดียวครับ แค่เราป้อนคลังข้อมูลส่วนตัวของเราเข้าไป ซึ่งต้องบอกว่ามันรองรับไฟล์ได้หลาย ๆ รูปแบบมาก ๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เราคุ้นเคยกันดี รายงานการประชุมใน Google Docs ลิงก์บทความที่น่าสนใจ หรือแม้กระทั่งคลิปบรรยายใน YouTube ไปจนถึงไฟล์เสียงสัมภาษณ์ต่างๆ NotebookLM ก็สามารถอ่านและทำความเข้าใจข้อมูลทั้งหมดได้เลยครับ พอเราอัปโหลดข้อมูลเข้าไปแล้ว ที่เหลือก็แค่เริ่มแชทถามคำถามที่เราอยากรู้ได้เลยครับ แต่สังเกตเห็นอะไรเล็กๆไหมครับ ไอตัวเลขที่อยู่ท้ายประโยคนี้แหละครับ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดานะครับ แต่มันคือฟีเจอร์ที่ทำให้ NotebookLM น่าเชื่อถือแบบสุดๆ ไปเลย ใช่แล้วครับ ตัวเลขนี้แหละครับ คือสิ่งที่เรียกว่า citation หรือการอ้างอิง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่สร้างความน่าเชื่อถือให้กับทุกคำตอบของ เอ ไอ ตัวนี้เลย พอเราคลิกที่ตัวเลขนี้ปุ๊บนะคะ NotebookLM จะพาเราวาร์ปกลับไปที่ประโยคต้นฉบับ ในเอกสารของเราทันทีเลยครับ แถมยังไฮไลท์ให้ดูด้วยว่า เอ ไอ เอาข้อมูลมาจากตรงนี้นะทำให้เราตรวจสอบได้ทันทีเลย หมดปัญหาเรื่อง เอ ไอ มโนข้อมูลไปเองแน่นอนครับ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ความสามารถของ NotebookLM ไม่ได้หยุดอยู่แค่การถามตอบ แต่มันยังสามารถแปลงข้อมูลของเราให้กลายเป็นคอนเทนต์รูปแบบใหม่ๆ ได้อย่างน่าทึ่งเลยครับ ผ่านเครื่องมือที่ชื่อว่า Studio Panel แค่คลิกเดียวจริง ๆ ครับ เราสามารถสั่งให้มันสรุปเอกสารยาวๆ ออกมาเป็นรายงาน สร้างไกด์สำหรับอ่านหนังสือสอบ หรือแม้กระทั่งทำเป็นแผนผังความคิดออกมาให้เห็นภาพรวมได้เลย คิดภาพตามนะครับ สมมติเรามีเอกสารวิจัยสัก สิบ ฉบับ แล้วอยากเห็นว่าแนวคิดต่างๆ มันเชื่อมโยงกันยังไง ปกติเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเป็นวันๆเลยนะ แต่ NotebookLM สามารถสร้างแผนผังความคิด ให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดได้ในไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองค่ะ หรือสำหรับน้องๆ นักเรียนนักศึกษา อันนี้เจ๋งมาก แค่อัปโหลดชีตเรียนเข้าไป แล้วก็สั่งให้มันสร้างเป็นแบบทดสอบพร้อมเฉลยได้เลย เอาไว้ทบทวนความรู้ก่อนสอบได้ทันที และที่ผมว่ามันล้ำไปอีกขั้น คือมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ตัวหนังสือหรือภาพนิ่งครับ แต่มันสามารถสร้างเป็นสื่อมัลติมีเดียจากข้อมูลของเราได้ด้วย มันสร้างได้ทั้งภาพรวมแบบเสียง ที่เหมือนเป็นพอดแคสต์สั้นๆ คุยกันเรื่องเอกสารของเรา กับอีกอย่างคือภาพรวมแบบวิดีโอ ที่เป็นวิดีโอพรีเซนเทชันเต็มรูปแบบเลยครับ มีภาพประกอบที่ เอ ไอ สร้างให้ด้วยครับ ที่สำคัญคือเราสั่งได้ด้วยนะว่าอยากได้โทนแบบไหน อยากให้พอดแคสต์เป็นการถกเถียงกันเข้มข้น หรืออยากให้วิดีโอเป็นสไตล์การ์ตูนอนิเมะน่ารักน่ารัก คือปรับได้หมดเลยครับ โอเค งั้นเรามาสรุปจุดเด่นสำคัญสำคัญกันอีกทีนะครับ หนึ่งเลย คือความน่าเชื่อถือ เพราะทุกคำตอบมีที่มาที่ไป สอง คือมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราจริง ๆ เพราะมันรู้แค่ข้อมูลที่เราให้ไป สาม คือความสามารถรอบด้านที่เปลี่ยนข้อมูลดิบให้เป็นอะไรได้ตั้งหลายอย่าง และ สี่ คือการแชร์ให้คนอื่นดู หรือทำงานร่วมกันก็ทำได้ง่ายมาก แต่แน่นอนครับ ของดีก็มักจะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง โดยเฉพาะสำหรับเวอร์ชันฟรีนะครับ ก็จะมีการจำกัดจำนวนข้อมูลที่เราใส่เข้าไป แล้วก็จำนวนคำถามที่เราถามได้ต่อวันด้วย สำหรับเวอร์ชันฟรี ข้อจำกัดที่อาจจะสำคัญที่สุดสำหรับหลาย ๆ คนเลยก็คือ ใน หนึ่ง สมุดบันทึกหรือ หนึ่ง โปรเจกต์จะใส่แหล่งข้อมูลได้แค่ ห้าสิบ ชิ้นเท่านั้นครับ ดังนั้นก็อาจจะต้องวางแผนการใช้งานนิดนึง เช่นแบ่งโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ออกเป็นสมุดบันทึกเล่มเล็ก ๆ หลาย ๆ เล่มแทน สุดท้ายนี้ NotebookLM กำลังจะเปลี่ยนวิธีที่เรามอง เอ ไอ เลยนะครับ จากเดิมที่เราใช้ เอ ไอ เพื่อถามเรื่องราวของโลกภายนอก ตอนนี้เรากำลังจะใช้ เอ ไอ เพื่อทำความเข้าใจโลกส่วนตัวของเราเอง ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ครับว่า ถ้าเรามีผู้ช่วย เอ ไอ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในความรู้ทั้งหมดของเราจริง ๆ ปัญหาแรกเลยที่เราอยากให้มันช่วยแก้ คืออะไรครับ